ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้รีวิวตีกระดาษครับ เราจะลองใส่กระดาษดูครับ อันนี้ก็ประมาณกี่แผ่นนะ
อ่ายี่สิบ
สิบแผ่นสิบยี่สิบแผ่นครับ
ยี่สิบ
ประมาณ
มันไหวอยู่แล้วกระดาษ
รูรูสามมิลนะไอ้รูสามเซน ครับตัวนี้ก็ อ่าเป็นตะแกรงรูสามเซนนะฮะสามสิบมิลครับ ชิ้นงานที่ได้ก็ประมาณนี้ หรือถ้าลูกค้าต้องการที่ให้ละเอียดกว่านี้ก็เปลี่ยนตะแกรง ด้านในได้ครับ ตัวนี้ก็ รูใหญ่ก็ออกเร็วครับ ก็จะได้งานกว่ารูเล็กครับ พอด้านหลังก็ปิดไว้เลยนะครับตัวนี้ตัวหลัง ตัวนี้ส่งกำลังมอเตอร์ห้าแรงครับ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ไฟบ้านทั่วไปครับ เนตซูแท้ครับห้าแรง ในตู้ control นะคุม คุมมอเตอร์ครับไม่ให้ overload ฮะกัน overload มอเตอร์มีปัญหา ก็ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ก็ใส่ ตัวแฟ้มที่มีตัวหนีบกระดาษได้ครับ ครับผมตัวนี้ลูกค้า ลูกค้าที่สั่งไปนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิต ตัวเชือกพลาสติกนะครับ ก็ตัดให้เหมือนนะครับ เหมือนตัวลวดที่อยู่ในแฟ้มนะฮะ ก็จะลงพร้อมกระดาษได้นะครับก็ ก็ชิ้นงานก็จะออกมาตามรูเลยนะครับ ที่ลองไปแล้ว ออกมาตามรูเลยก็ อาจจะไม่ขาดด้านในนะครับตัวตัวลวด ก็ลองดูแล้วก็โอเคครับ ตัวนี้ออกมาได้อย่าง อย่างดีนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการชิ้นงานที่เล็กกว่านี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนตะแกรงได้นะครับตัวนี้รูอยู่ที่สามเซนนะฮะ ถ้าเปลี่ยนให้เล็กกว่านี้ก็ประมาณยี่สิบ เซนก็ได้ครับ ก็จะได้ กระดาษที่ ละเอียดกว่าเดิมนะครับตัวนี้ก็ติดจริงๆตัวนี้ก็โอเคแล้วฮะก็ฉีก ฉีกได้โอเคอยู่ฮะ ครับผม ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าครับ ก็เดี๋ยว จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมเครื่องตัวนี้ สาธิตตัว แผ่นลวดหนีบกระดาษนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นพลาสติกนะครับก็สาธิต ลองใส่พร้อมกันดูนะครับโอเคครับ แต่ที่ลูกค้าจะใส่แฟ้มแล้วก็มีลวดติดใส่ทั้งกระดาษแล้วก็ทยอยไปทีละสองทีละสอง ครับ ใส่พร้อมกันนะครับ ออกมาได้ครับ หนาๆเลยก็ได้เอาสัก เดี๋ยวลองสักหนาๆเลยฮะ ลองดูนะครับอันนี้ แล้วก็ใส่ตัว ตัวตัวลวดที่ติดกับ แฟ้มก็สามารถออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ใส่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ตัวลวดก็จะออกมาเลยครับ เพราะว่ารูเขาใหญ่อยู่แล้วครับ โอเคครับผมพร้อมส่งมอบครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ